สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ ในช่องพ่อลูกเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เข้าสู่เดือนที่เก้าแล้วนะครับ เดือนกันยาที่ว่ายังเหมือนเดิมก็คือ เราได้นำเกมใหม่ในเดือนกันยามานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นเกมที่น่าสนใจเลยล่ะ เราคัดมาทั้งหมด ห้า เกมด้วยกัน เพราะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ท่านผู้ชมนั่งชมเกมที่มันแบบว่าเฮ้ยอะไรวะหมดเกมอะไรให้กูดูวะมันก็คงจะแบบว่าโคตรเสียเวลาเลยว่ะ เพราะฉะนั้นนะต่อให้ดูเป็นสิบเกม ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็เสียเวลาเปล่าๆบางทีดูแล้วก็กอเลื่อนไปด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละ ห้า เกมคัดเนื้อๆเน้นๆเกมที่น่าสนใจจริงๆ เกมที่น่าสนใจนี้นะครับ จะได้เรียงวันวางจำหน่ายไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่ให้ท่านนั้นได้ตัดสินใจในการใช้เงินนะครับ และเลือกซื้อเกมเรียงวันวางจำหน่ายไว้แล้วนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเนาะท่านจะได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อและใช้เงินได้อย่างถูกต้องนะครับ ช่องของเรานะครับมีระบบ Super Thanks ด้วย แล้วก็มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็ฝากกด Super Thanks ได้เลยนะครับ หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะ ถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มันมีประโยชน์ต่อท่าน ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ติดตามจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะ เพื่อที่ว่าเดือนต่อๆไป ท่านจะได้ไม่ต้องมานั่ง search นะครับ ว่าเอ๊ะมันมีเกมใหม่เกมอะไรบ้างวะ คลิปของเราก็จะแจ้งเตือนท่านทุกๆต้นเดือนเลย ท่านไม่ต้องมานั่ง search เลยให้เมื่อยมือด้วย นี่เป็นไง ฟังแล้วดูดูดีไหมครับ <laughs> เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะ เพื่อนๆก็คงจะสนสงสัยแล้วว่า เอ๊ะห้าเกมใหม่นั้นน่ะในเดือนนี้เดือนกันยายนมันมีเกมอะไรกันบ้าง อ้าวเรามาดูกันดีกว่าว่าห้าเกมนี้มีเกมอะไรกันบ้าง
เกมที่หนึ่ง Astro Bot พัฒนาโดยทีม Asobi จัดจำหน่ายโดย Sony Interactive Entertainment ทีมงานเบื้องหลัง Astro Bot Rescue Mission เกมผจญภัยบน PlayStation วี อาร์ ที่ได้รับคำชมอย่างล้นหลาม ขอนำเสนอเกมแพลตฟอร์มโฉมใหม่ที่โหลดมาให้พร้อมแล้วบนคอนโซล พี เอส ไฟว์ ซึ่งจะมีการสำรวจทั้ง สี่ โลก โดยแต่ละโลกจะมีเกมเพลย์ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากฟีเจอร์ที่ใหม่และหลากหลายของคอนโทรลไร้สาย DualSense เกมนี้ฟรีสำหรับผู้ใช้คอนโทรล พี เอส ไฟว์ ทุกท่าน และถูกออกแบบมาเพื่อทั้งนักเล่นเกมและสมาชิกในครอบครัวอีกด้วย เกมจะลง Exclusive ให้กับเครื่อง พี เอส ไฟว์ วันที่ หก กันยานี้
เกมที่สอง Warhammer Space Marine ทู พัฒนาโดย Saber Interactive จะจำหน่ายโดย Focus Entertainment ตัวเกม Warhammer นั้นก็จะกล่าวถึงสงครามที่สู้รบกันข้ามกาแล็กซี่ที่ยาวนานหลายพันปีด้วยกัน มีทั้งมุมมองของเนื้อเรื่องที่แบบมีทั้งการหักหลัง การทรยศ และก็ความจงรักภักดีด้วย ซึ่งแก่นแท้ของเกมนี้ก็จะเผยให้เห็นถึงการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายต่างๆที่ว่ามีทั้งอัศวินอวกาศ มนุษย์ดัดแปลง เอเลี่ยน ออก หรือว่าปีศาจต่างๆก็แล้วแต่ ในภาคนี้นั้นคุณจะต้องสวมบทบาทเป็นนักรบเกราะเหล็ก ซึ่งแน่นอนตอนนี้โลกกำลังล่มสลาย กาแล็กซี่กำลังอยู่ในอันตราย จักรวรรดิต้องการคุณ คุณจะเป็นนักรบเกราะเหล็กที่มีอาวุธครบมือเลยทีเดียว และเข้าสู่สมรภูมิรบเอเลี่ยนอันสุดเหี้ยมโหด ในภาคนี้นั้นจะมีการเน้นแอคชั่นที่เข้าใจง่ายและก็บังคับง่าย แต่ภาพที่ออกมานั้นจะรุนแรง ซึ่งนอกจากตัวเกมนั้นจะมีการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ในโหมดเนื้อเรื่องแล้ว ก็ยังมีโหมดผู้เล่นปะทะกับผู้เล่น หกต่อหก ก็ยังมีโหมดนี้ด้วย แถมยังมีการเล่น co-op กันแบบสองคนด้วย ถ้าคุณคันไม้คันมืออยากจะร่วมรบแล้วแล้วก็วันที่ เก้า กันยายนนี้เจอกันแน่นอนครับ เกมจะลงให้กับเครื่อง Xbox Series PlayStation ไฟว์ และ พี ซี
เกมที่สาม Test Drive Unlimited Solar Crown
All these years, I've explored the streets of Hong Kong Island in search of fortune, reputation, and prestige.
All these years, I've explored the streets of Hong Kong Island in search of wealth, fame, and style.
พัฒนา โดยเค ที Racing และจัดจำหน่ายโดย Nacon
To me, the Solar Crown represents much more than racing. It's an absolute lifestyle. An incarnation of elegance extends both in physical appearance and on the road.
This competition is as much about what happens behind the wheel as it is outside the cars.
โดย ตัวเกมจะเป็นเกม แข่งรถ ที่มีกราฟิกตระการ
It's not just about performing on the track.
ตา และได้รับบรรยากาศของเกาะฮ่องกง
It's about mastering your image, turn invisible, and shine among the elite.
ใน เทรลเลอร์ยังมี การโชว์ระบบ แต่งรถ ด้วยการเลือกสี ตกแต่งลวดลายและอัปเกรดรถ
From the cars I've earned throughout the competition,
ส่วนเรื่องของรถยนต์เบรกและการแข่งขันบนท้องถนน
And the increasingly luxurious suites that I could claim as my reputation grew.
จะมีเงินเป็น เดิมพัน
the times I've spent challenging my rivals,
And earning the respect of my teammates. I have proved my worth.
I have proved my worth. The Sharps opened their doors to me.
โดยตัวเกมจะเป็นเกม Racing Open World
Their representation of sophistication and prestige made me join them without hesitation.
ที่เราให้ตะลุยไปบนเกาะฮ่องกง ขนาดแผนที่ หนึ่งต่อหนึ่งเท่ากับชีวิตจริง
The streets expressed what I always believed.
และมี แบรนด์รถยนต์ชั้นนำมากกว่าหนึ่งร้อย แบรนด์ปรากฏ ในตัวเกม
Success is synonymous with making an impression, and it was the perfect match.
นี้
My life on this island has been shaped by all these automotive and luxury experiences.
All this in a competition where regret can't be looked at as failure.
Streets or Sharps, there is only one name this island will remember.
Streets or sharps, you write your own story.
โดยตัวเกมจะวางจำหน่ายวันที่ สิบ สองกันยายน
Test Drive Unlimited
ลงให้กับแพลตฟอร์ม
is back.
พี เอส ไฟว์ Xbox Series X S และ พี ซี
เกมที่สี่ Frostpunk ทู พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย eleven bit Studio
Steward.
หลายๆท่านคงจะได้ลิ้มชิมรสกับภาคแรกไปแล้ว มาในภาคสองคราวนี้นั้น จะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สามสิบ ปีหลังจากเกมภาคแรก เมื่อทั้งโลกนั้นยังถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและสภาพอากาศที่เยือกเย็นเลวร้ายที่ดูไม่มีวันสิ้นสุดลง ผู้เล่นจะยังคงได้รับบทเป็นผู้ปกครองเมือง บริหารจัดการในเรื่องของพลังงาน โดยในภาคนี้ได้มีการค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ นั่นก็คือการทำอุตสาหกรรมสกัดน้ำมัน
People are starving.
More people, more mouths to feed. They treat us like animals, left to suffocate. We need a place to work.
Who else will feed our families?
Steward, this squalor will kill us.
Steward!
Where are the homes you've promised?
Can we all receive equal rations?
Hospitals are not a place for experiments. Free education for our children.
Secure and stable growth. City for the citizens!
Steward, hear your people!
We want a say in how we run the city.
The time of tyranny has ended!
Our delegates will make sure of that.
Let them vote!
Yes, vote!
Steward!
Do you hear us?
Steward!
Steward, what about us?
What?
Impossible.
Steward, did you hear that? The city.
โดยตัวเกมของ พี ซี นั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท และเวอร์ชัน Deluxe Edition อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบ กันยายนนี้เจอกันแน่นอน จะลงให้กับเครื่อง Xbox Series X S PlayStation ไฟว์ และ พี ซี
เกมที่ห้า Disney Epic Mickey Rebrushed โดยเกมนี้จะเป็นการนำเกมเก่าของเครื่อง Wii ปี สองพันสิบ นำกลับมาปัดฝุ่นใหม่โดยทีมพัฒนา Purple Ramp และจัดจำหน่ายโดย ที เอช คิว Nordic โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นมิกกี้เมาส์ที่แอบย่องเข้าไปในห้องทำงานของเยนซิส แล้วดันไปหยิบพู่กันเวทมนต์แล้วสร้าง Shadow Bolt ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจส่งผลให้มิกกี้ถูกดูดเข้าไปในโลกแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยตัวละครดิสนีย์ที่ถูกลืมเลือน เกมเป็นเกมแนวแพลตฟอร์เมอร์ผจญภัยโดยการใช้พู่กันระบายสีองค์ประกอบต่างๆ ภายในเกมโดยมีทักษะใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันรีเมคนี้ เช่นการพุ่ง การหมอบ และการวิ่งเร็ว ตัวเกมยังถูกพัฒนาโดย Unreal Engine ลงให้กับแพลตฟอร์ม Nintendo Switch พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox One Xbox Series X S และ พี ซี
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆกับห้าเกมที่เรานำเสนอไปครับ หวังว่าคงมีหลายท่านนะครับที่แบบว่าเล็งๆเกมไหนไว้บ้างแล้วสำหรับราคาเกมนั้นผมไม่ได้เอามาบอกทุกๆเกมนะครับ ก็เอาตามแต่สะดวกนะที่จะมาบอกนะ การบอกราคาเกมด้วยก็ดีนะครับทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครอบครัวเราเนี่ยได้วางแผนการใช้เงินเดือนหน้าจะได้ไม่มีเงินตึงมือนะ จะได้มีเงินไว้ซื้อเกมใหม่ไว้เล่นอีกเนาะแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับคุณภรรยาคุณแฟนหรือว่ามีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเออ อันนี้ทางเราก็เป็นห่วงนะครับ วางแผนการใช้เงินให้ดีอ้อแล้วก็มีข่าวมาบอกอีกอย่างหนึ่งคือมีเกมใหม่นะครับสำหรับเครื่อง พี ซี แต่เป็นเกมเก่าสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ นะสิอ่าก็คือว่าเมื่อปลายปีที่แล้วช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะครับ มีเกม God of War Ragnarok ออกมานะครับ ช่องเราก็ pre-order ด้วยนะครับ pre-order มาเล่นมาไลฟ์สดเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากชมภาพยังไงก็มาดูที่ playlist ช่องเราได้เลย สำหรับใครที่รอคอยเกมนี้นะครับ มาแล้วนะครับในเดือนกันยานี้นะ จริงๆผมเห็นแล้วนะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะแต่ผมลืมไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเล่นก็สอยมาเล่นเลยนะครับ เกมนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน ถ้ายังลังเลอยู่ก็มาดูคลิปช่องเราก่อนก็ได้นะว่าภาพเป็นยังไง แต่เกมนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ ผม pre-order มาเล่นกับลูกชาย คุ้มค่ามากๆ หวังว่าหลาย ๆ ท่านคงจะแบบว่ายิ้มหลากันหน้าชื่นตาบานเลยทีเดียวสำหรับเหล่า พี ซี สาวก พี ซี เพราะว่าจะได้เล่น God of War Ragnarok ในเดือนนี้เลยอ่านะครับ
Okay.
แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดติดตามจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ กด Subscribe เนี่ยนะเพื่อที่ว่าเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนต่อไปทุยเดือนหน้า เพื่อที่เดือนหน้าเดือนต่อไปนั่นนะคลิปของเราจะได้แจ้งเตือนท่านเลยเนาะท่านจะได้ไม่ต้องมานั่ง search ให้เสียเวลานะครับ ว่าเออเดือนนี้มันมีเกมอะไรใหม่น่าสนใจบ้างนี่แหละ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิก เราก็อาจจะมีแบบว่า ของขวัญนิดๆหน่อยๆให้นะครับ เราก็เตรียมไว้บ้างแล้วสำหรับสมาชิกนะครับ ยังไม่มีใครสักสมัครสมาชิกเลย แล้วก็ระบบ Super Thanks ก็ยังไม่มีใคร Super Thanks เลย แบบว่าอยากเลี้ยงค่าขนมกับผมหรือว่าลูกชายแล้วก็หลานชาย ก็สามารถกด Super Thanks ได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับไว้เลี้ยงค่าขนม ไว้ให้เด็กๆเล่นเกม ผมก็เล่นเกมจะได้ทานไปด้วย ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่รับชมคลิป ขอให้ทุกๆท่านเล่นเกมอย่างมีความสุข ชมคลิปอย่างมีความสุข และเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ อ้าว สวัสดีครับ